สวัสดีครับพบกับผมครับร้านป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับวันนี้ครับมาแนวแปลกๆหน่อยวันนี้เครื่องเกียร์ราคาถูกๆนะครับเครื่องเกียร์ราคาถูกๆเลย ใครที่หาเครื่อง TFR Mighty นะครับเครื่อง100 110 115ร้านเรามีหมดนะครับนี่ราคาถูกๆแน่นอนบอกเลยเกียร์เอาไป พวกเกียร์ไมตี้นะเกียร์ไมตี้ เกียร์บิ๊กเอ็มพวกนี้เกียร์ฟอนเทียพวกนี้ครับ เอาไป 5,000 บาทพอ 5,000 บาทเนี่ยเฉพาะกองนี้นะเฉพาะกองนี้คือผมคัดไปแล้วว่าเกียร์ผ่านแน่นอนนะครับพวกเกียร์นะครับพวกนี้ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องไมตี้นะครับ เครื่องมังกรนะครับ90หรือ87นะครับ นี่ ฝาดำก็มีนะครับนี่เอาไปเลยราคาทั้งไมตี้ ทั้ง อีซูซุไมตี้หรือจะเป็นโตโยต้าอะไรก็ตามเนี่ย ไมตี้เอาไป 17,000 บาทนะครับมังกรดำก็ไป 17,000 บาทนะครับนี่ พวกเครื่องฝาทองเนี่ย เครื่อง88ก็เอาไป เท่ากัน 17,000 บาทนะครับ ราคาถูกๆแน่นอน อยู่ต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับไม่สะดวกมา add ไลน์ผมแล้วก็ขอคลิปวิดีโอได้นะครับดูเครื่องตัวนี้ไว้ขอเป็นตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการถ่ายวิดีโอให้เลยเช็คน้ำดันไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับราคา 17,000 นะครับถูกถูกแน่นอนครับผม ใครหาอยู่ ก็ถือเป็นโอกาสของลูกค้านะครับที่ได้เครื่องดีด้วยถูกด้วยนะครับเพราะเครื่องเนี่ยที่ผมพันไว้เนี่ย ก็คือเช็คแล้วว่ามันผ่านนะครับแล้วก็ใช้ได้นะครับเนี่ยช่างเปียกก็ ลองอยู่กับช่างอื่นนะครับ พวกเครื่อง100 110มีให้หมดนะครับ นี่ก็ 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาทนะครับ 17,000 นะเฉพาะเครื่องนะครับเกียร์ก็ 5,000 บาท นะครับ 5,000 ราคาก็ต่อรองได้ครับไม่มีปัญหาอย่าลดให้ ต่างจังหวัดก็จัดส่งให้ได้นะครับ พวกไมตี้เนี่ยคือลองแล้วผ่านแล้วนะครับ เครื่อง88นะครับ 4JB นี่พวกนี้ เครื่อง74พวกนี้ครับเครื่อง KB 2002พวกนี้ครับ เครื่องนี้คือลองแล้วเนี่ยที่เอาถุงมัดไว้เนี่ยผ่านบางครั้งก็จะฉีดสเปรย์ไว้เกียร์ก็ไม่มีหอนแน่นอนนะครับ สวยๆงามๆเนียนๆนะครับ ใครหาอยู่ก็ให้ไวเลยนะครับเฉพาะกองนี้นะเฉพาะกองนี้นะถ้าหมดแล้วหมดเลยราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีอีกแล้วเพราะเปิดถูกมาก พวกแหลกพวกนี้ครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทมีไม่ให้หมดนะครับ ปั๊ม power นะครับ ก็จะมีบางรุ่นบางยี่ห้อลูกค้าก็ระบุ ยี่ห้อของลูกค้ามานะครับ ว่าเป็นตัวไหนผมก็จัดหาให้นะครับ พวกเกียร์ไมตี้ เกียร์มังกรนะครับ มีให้หมดเกียร์พวกฟอนเทียพวกนี้ ร้านเรามีครบนะครับ หรือจะเป็นพวก โฟเกียร์โฟก็มีบางรุ่นนะครับ ถึงที่ร้านไม่มีก็จัดหาให้ได้ไม่ยากครับ คือเกียร์มันใช้ได้ทุกลูกเลยนะ ใช้ได้ทุกลูกเลยที่อยู่เนี่ย ถอดออกจากรถทุกคันนะครับ พวกนี้ก็เป็นรถที่ขับมา ใส่ได้เลยนะครับ หรืออยากได้เป็นพวก ฝากระโปรงรถ หรือหัวรถอะไรเงี้ย มีมาให้หมดนะแยก ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่อยู่เนี้ยจะมีแค่พวกเนี้ย ที่ไม่ได้แยกนะครับ รถมีเล่มด้วยพวกเนี้ย อีซูดีแม็กนะครับ ไฮเลนเดอร์เครื่อง 3.0 129,000 บาทนะครับ แล้วก็ SLX คันนี้เครื่อง 2,500 119,000 บาทนะครับ แล้วก็เชฟ เครื่อง 3,000 เป็นไดเรกฝาสีทอง ฝาทอง เชฟตัวนี้ก็สวยงามนะครับ เชฟตัวนี้ก็ 119,000 บาทนะครับ นี่ สวยๆงามๆเนียนๆอีกคันหนึ่งตัวนี้แยกกระบะไปแล้ว แยกกระบะไปแล้ว อันนี้ก็ 129,000 บาท ราคาก็ต่อรองได้ทุกคันนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็จัดส่งให้ได้คอวิดีโอดูรถ อยากได้เครื่องก็คอวิดีโอดูเครื่องนะครับ เราก็จะถ่ายเลขเครื่องให้ว่าเป็นเครื่องตัวนี้นะที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ คือเครื่องคัดไว้แล้วแหละผ่านนะครับ เครื่องก็ ไมตี้ 2L 90 มังกรนะครับ ก็ 17,000 บาทนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็จัดส่งได้ มีบริการจัดส่งนะ มีรถขนส่งนะครับ ก็จะเสียค่าขนส่งแล้ว เรื่องนี้ก็คุยกันค่าขนส่งคุยกัน ไม่กี่ตังค์ครับ พอลดให้ลูกค้าได้ผมก็ลดครับ ไม่ยากไม่มีปัญหาครับ ร้านเราฝากด้วยป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ สวยๆให้ดูกันชัดๆนะ อันนี้ก็ 2L นะครับ 90 ฝาดำนะครับ พวก 87 พวกนี้ 88 เครื่อง100พวกนี้ครับ ไมตี้นะครับ ไมตี้สวยๆ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย ก็คือเครื่องมันติดมากับรถเนี่ยมันผ่านเราก็ ตัดออกมาวางไว้ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาตัดด้วยนะครับ เครื่อง 85 เครื่อง100พวกนี้ TD BD มีหมดนะครับ เอาเสียงดังนิดหน่อยนะครับลองเครื่องนะครับ แผนกลองเครื่อง นี่ โอเค สวยๆงามๆเนียนๆเลยนะครับใครหาอยู่ เอาไว้ใช้ เป็นรถสูบน้ำก็ได้นะครับพวก ใครที่ยกเครื่องเครื่องพังไม่อยากซ่อมนะครับเครื่องพังไม่อยากซ่อมยกเครื่องใส่เลยจบๆไปเลยที่เหลือก็ลูกค้าเอาไว้ไปเป็นอะไหล่เพื่ออันเก่าของลูกค้าพังนะครับ จะได้ไม่ต้องมาซื้ออะไรจุกๆจิกๆนะครับเพราะลูกค้าก็มีเครื่องของลูกค้าอยู่แล้วนะครับอะไรจับใส่ได้ก็จับใส่ไปนะครับไม่ยากนะ มีบริการจะส่งทุกจ้าป๊าป๊ารีวิวอยู่แป๊บนึง จะประมาณนี้ครับให้ดูกันชัดๆนะ เนี่ยมีถุงคลุมเนี่ยก็แลบไว้เนี่ยก็ เครื่องที่ผ่านนะครับเกียร์ก็โอเค พอรถขับมาเรารู้อยู่แล้วว่าเกียร์มันหอนหรือเปล่านะครับมันใช้ได้หรือเปล่าเข้าได้มีเกียร์ไหนพังบ้างนะครับเราก็เช็คให้เรียบร้อยแต่ลูกค้าได้ไปลูกค้าก็เอาไปทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับใช้น้ำยาใช้เครื่องอัดฉีดเปลี่ยนน้ำมันเกียร์พวกเนี้ยมันก็จะดีต่อลูกค้าเลยนะครับ หาอยู่ก็ เป็นจังหวะของลูกค้าแล้วได้เครื่องถูกๆนะครับ สวยๆเนียนๆเอาอีกราคาอีกรอบเกียร์ 5,000 บาทนะครับเกียร์ 5,000 บาทพอ 4,000 5,000 บาทไม่ยาก จะลดให้นะครับเครื่องก็ 17,000 บาท นะครับโอเค ผมขอฝากช่อง YouTube ด้วยป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับป.รุ่งเรืองรถบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ป.รุ่งเรืองรถบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถดีๆสภาพสวยๆเดี๋ยวมาลงคลิปให้ลูกค้านะครับนะเครื่องพวกนี้มีมาให้หมดนะครับมีหลากหลายร้านเรา นะครับอยากได้อะไรมาเลือกชมดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะอีกรอบป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับฝากไว้ด้วยช่อง YouTube เบอร์โทรติดต่อ 0655369898 0854534434 นะครับมี2เบอร์นะครับมี2เบอร์ add ไลน์เบอร์แรก เบอร์ผมเลยขึ้นเลยนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ฝากด้วยป.รุ่งเรืองรถบ้านสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ